สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่เอ่อเรียกว่าเป็นไอคอนของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ บัวขาวบัญชาเมฆตำนานมวยไทยที่ทุกคนรู้จักชื่อเสียงนี่ดังไปทั่วโลกเลย สร้างชื่อให้ประเทศไทยเราแบบสุดๆ วันนี้เราจะมาตามติดเส้นทางชีวิตของเขากัน ตั้งแต่เอ่อจุดเริ่มต้นที่สุรินทร์จนไปถึงเวทีระดับโลกอย่าง เค วัน แล้วก็บทบาทอื่นๆ อีกเพียบเลย ข้อมูลเราก็มีเยอะครับ ทั้งประวัติ สถิติ บทสัมภาษณ์ เรื่องธุรกิจ เดี๋ยวเราคัดเด็ด ๆ มาคุยกัน
ใช่ค่ะ เรื่องของบัวขาวนี่ จริง ๆ แล้วมันมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องนักมวยเก่งๆ คนเดียวนะคะ มันสะท้อนเรื่องความพยายาม วินัยเหล็ก แล้วก็แบบจิตวิญญาณนักสู้จริง ๆ เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นแรงบันดาลใจให้คนเยอะมาก แล้วก็ยังทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่า มวยไทยเนี่ยคือมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญ แล้วก็เป็นโอกาสให้กับคนตัวเล็ก ๆ ได้จริง ๆ เหมือนเรื่องของเขาเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราย้อนไปจุดเริ่มต้นกันก่อนเลย บัวขาวหรือชื่อเดิมสมบัติบัญชาเมฆ เกิดที่สุรินทร์เป็นชาวกุยนะครับ เริ่มชกมวยตั้งแต่ แปด ขวบเลย
ใช่ค่ะ ตระเวนชกตามเวทีต่างจังหวัดเก็บประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กๆเลย จนอายุ สิบห้า ก็เอ่อตัดสินใจครั้งใหญ่เข้ากรุงเทพมาอยู่ค่ายปอประมุข
อื้อหือก้าวสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะก้าวสำคัญเลย ตอนแรกใช้ชื่อดำทมินเกียรติอนันต์ ก่อนจะมาเป็นชื่อที่คุ้นหูแฟนมวยยุคแรก ๆ คือ บัวขาวปอประมุข
การเข้ากรุงมาอยู่ค่ายใหญ่เนี่ยถือเป็นเส้นทางคลาสสิกของนักมวยต่างจังหวัดยุคนั้นเลยนะครับ
มันคือการหาโอกาส เหมือนที่บอกค่ะ มวยไทยเป็นประตูสำคัญบานหนึ่งที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ หลายคน ได้พิสูจน์ตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัว บัวขาวนี่คือตัวอย่างชัดเจนเลย
แล้วเขาก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ ในการพิสูจน์ตัวเอง อายุแค่ สิบเก้า ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็คว้าแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยรุ่นเฟเธอร์เวทได้
เวทีอ้อมน้อยนี่ก็มาตรฐานนะคะ ไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ครับ แล้วปีเดียวกันยังไปคว้าแชมป์ประเทศไทยรุ่นเดียวกันที่ลุมพินีได้อีก สนามมวยอันดับหนึ่งเลย เรียกว่าแจ้งเกิดเร็วมาก ปีต่อมา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ขยับรุ่นคว้าแชมป์อ้อมน้อยอีกเส้น รุ่นไลท์เวท แล้วก็มีแชมป์โตโยต้ามวยไทยมาราธอนด้วยนะ ชนะนักชกญี่ปุ่นซาโตชิ โคบายาชิ ในรอบชิง
อ่า อันนี้น่าจะเป็นสัญญาณแรก ๆ เลยหรือเปล่าคะที่ทำให้เห็นแววไปอินเตอร์
อาจจะใช่ครับ เพราะปีนั้นก็ได้ไปชกต่างประเทศครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเลย ชนะ ที เค โอ
คือการคว้าแชมป์ในประเทศได้เร็วขนาดนี้มันก็แสดงให้เห็นพรสวรรค์พื้นฐานมวยไทยที่แน่นมาก ๆ อยู่แล้ว แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริง ๆ ที่ทำให้ชื่อบัวขาวแบบกระหึ่มโลกเลยคือการไป เค วัน World Max ที่ญี่ปุ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ใช่เลยครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดตรงนี้กัน การไป เค วัน World Max สองพันสี่ นี่มันไม่ใช่แค่ไปร่วงนะ
สร้างเรื่องเลยค่ะ
สร้างเรื่องเลย ปีแรกที่ไปแข่งเนี่ย ในฐานะที่แบบแฟนต่างชาติอาจจะยังไม่รู้จักเท่าไหร่ แต่กลับล้มนักชกดัง ๆ เข้ารอบชิง ไปเจอมาซาโตะโคบายาชิ แชมป์เก่า ขวัญใจเจ้าถิ่นใต้ครับ แล้วบัวขาวก็ชนะ คว้าแชมป์ เค วัน ได้ในปีแรกเลย ชกกันทั้งวงการ
สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ คือชัยชนะ เค วัน ครั้งนั้นน่ะ มันเหมือนเป็นการเปิดประตูให้มวยไทยดังเปรี้ยงปร้างในระดับโลกแบบจริง ๆ จัง ๆ เลย เค วัน ตอนนั้นคือสุดยอดรายการคิกบ็อกซิ่งแล้ว การที่นักมวยไทยไปคว้าแชมป์ได้เนี่ย มันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าอาวุธมวยไทยเรานี่สุดยอดขนาดไหน แม้ต้องปรับตัวกับกติกา เค วัน ด้าง ที่มันต่างจากมวยไทยเดิมๆ เช่น เขาไม่ให้กอดคอตีเข่ามากนัก
อ๋อ ครับครับกติกาต่างกัน
ใช่ค่ะ แต่บัวขาวก็แสดงให้เห็นว่าปรับตัวได้เก่งมาก
ที่บอกว่าปรับตัวนี่ หมายถึงสไตล์การชกก็เปลี่ยนไปด้วยเหรอครับ
มีส่วนค่ะ คือ เค วัน เขาจะเน้นออกอาวุธหนักๆ ชัดๆ ทำคะแนน ไม่เน้นยืนคุมเชิงนานๆ หรือว่าเล่นวงในแบบมวยไทยจ๋าๆ
อืม
บัวขาวก็ต้องปรับให้ดุดันขึ้น ออกหมัดเตะต่อยต่อเนื่อง ซึ่งเขาก็ทำได้มีมากจนกลายเป็นสไตล์ที่แฟนมวย เค วัน ชอบไปเลย คือยังมีชั้นเชิงมวยไทยนะ แต่ดุดันขึ้นเยอะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ และหลังจากปี สองพันสี่ เส้นทาง เค วัน ก็ยังไปต่อ ปี สองพันห้า ก็เข้าชิงอีก
เขาชิงอีกแล้ว
ใช่ครับ แต่ปีนั้นไปแพ้คะแนนแอนดี้ซาวเวอร์ นักชกชาวดัตช์เก่งมากคนนี้ แต่เข้าชิงส่งปีซ้อนนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ
ใช่ค่ะ ถือว่าสุดยอดแล้ว
แต่ที่พีคกว่านั้นคือปี สองพันหก ครับ เข้าชิงเป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน แล้วคู่ชิงคือใครรู้ไหมครับ
แอนดี้ซาวเวอร์หรือเปล่าคะคนเดิม
คนเดิมเลยแอนดี้ซาวเวอร์คนที่แย่งแชมป์ไปปีก่อน คราวนี้บัวขาวกลับมาแบบ เอาคืน ไล่บทชนะ ที เค โอ ยก สอง เลย
โอ้โห ล้างแค้นสำเร็จ
ล้างแค้นสำเร็จ แล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ เป็นคนแรกที่ได้แชมป์ เค วัน World Max สอง สมัย แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไง ก็คือตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งของโลกรุ่นนั้นแบบไร้ข้อกังขา
การคว้าแชมป์สมัยที่สองนี่แหละค่ะ ที่ทำให้บัวขาวกลายเป็นตำนานอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่แชมป์โลกธรรมดา มันพิสูจน์แล้วว่าครั้งแรกไม่ใช่ฟลุก แต่คือของจริง ฝีมือล้วนๆ ความสม่ำเสมอหาตัวจับยากมาก
หลังจากนั้นก็ยังชกใน เค วัน อีกนะครับ แล้วก็มีอีกไฟต์ที่คนพูดถึงกันเยอะ คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นใช้ชื่อบัวขาวบัญชาเมฆ แล้วไปชิงกับเอนริโกเคลจากเยอรมนี
ไฟนั้นจำได้ค่ะมีประเด็น
ใช่ครับ ชกกัน สาม ยก เสมอ ต้องต่อยกพิเศษ แต่ว่าบัวขาวตัดสินใจไม่ขึ้นชกต่อ เลยโดนปรับแพ้ไป ท่ามกลางความงงของแฟนๆ ทั่วโลกเลย
อืม ใช่ค่ะ เป็นไฟท์สุดท้ายใน เค วัน ที่ก็มีคำถามตามมาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฉากในชีวิตเขา แต่ถ้ามองภาพรวมความสำเร็จใน เค วัน หลายปีเนี่ย มันสร้างชื่อเสียงกลับมาให้ประเทศไทยมหาศาลจริง ๆ
แน่นอนค่ะ แรงกระเพื่อมมันกลับมาถึงบ้านเราเยอะมาก
พอกลับมาชกที่ไทยในรายการไทยไฟท์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ โอ้โห การต้อนรับยิ่งใหญ่มาก แล้วก็คว้าแชมป์ไปได้ตามคาด แต่ช่วงนั้นเองก็มีอีกจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่เป็นนอกสังเวียน
นี่เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาเลยค่ะ คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีข่าวใหญ่เลย บัวขาวประกาศแยกทางกับค่ายปอประมุขที่อยู่กันมานาน
อ๋อ จำได้ครับ ข่าวใหญ่มากตอนนั้น
ใช่ค่ะ โดยให้เหตุผลเรื่องส่วนแบ่งรายได้ที่ไม่โปร่งใส แล้วก็ความต้องการอิสระในการจัดการตัวเอง ซึ่งมันไม่ค่อยเกิดบ่อยนะคะ ในวงการมวยไทย ที่นักมวยดังระดับนี้จะออกมาขัดแย้งกับค่าย จนเป็นเรื่องเป็นราวมีข้อพิพาททางกฎหมายกันเลย
ผมจำได้ติดตาเลยตอนนั้นถึงจะมีปัญหาคดีความกันอยู่ เขาก็ยังยืนยันจะขึ้นชกไทยไฟท์ สองพันสิบสอง แล้วพอชนะไฟท์แรกก็ให้สัมภาษณ์บนเวทีทั้งน้ำตาเลย ประมาณว่าเอ่อขึ้นชกโดยไม่กลัวผิดกฎหมาย ติดคุกก็ยอม อะไรทำนองนั้น
มันสะท้อนความรู้สึกตอนนั้นของเขามากๆนะคะ คืออัดอั้นแล้วก็มุ่งมั่นมาก
ใช่ครับ แล้วผลจากการแยกทางครั้งนั้นก็คือการเปลี่ยนมาใช้ชื่อ บัวขาวบัญชาเมฆอย่างเป็นทางการ แล้วก็กลับไปสร้างค่ายมวยของตัวเองที่สุรินทร์บ้านเกิดเลย ชื่อค่ายบัญชาเมฆ
ใช่ค่ะ แล้วต่อมาก็ขยายไปทำบัวขาววิลเลจที่เชียงใหม่ด้วย มันเหมือนการเริ่มต้นบทบาทใหม่ในฐานะเจ้าของค่าย ผู้สร้างนักมวยรุ่นใหม่เองเลย
ซึ่งในสนามก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ คว้าแชมป์ไทยไฟท์สมัยที่ สอง ได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การที่บัวขาวยัง active ชกต่อเนื่อง โดยเฉพาะในไทยเนี่ย มันช่วยให้มวยไทยกลับมาบูมมาก ๆ เลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เชื่อมโยงกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้ชัดเจนมาก บัวขาวนี่กลายเป็นเหมือนทูตมวยไทยไปแล้ว ที่ทำให้คนทั่วโลกอยากรู้จัก อยากมาเรียนมาสัมผัสถึงที่ เราจะเห็นเลยว่าเขาถูกเชิญไปโชว์ตัวสอนมวยต่างประเทศบ่อยมาก แล้วก็มีเรื่องการแข่งมวยไทยทหารโลกครั้งที่หนึ่งที่กรุงเทพที่บัวขาวโชว์คู่พิเศษกับซุปเปอร์บอน อันนั้นก็เป็นอีเวนต์ใหญ่ หรือการที่องค์กรกีฬาทหารโลก หรือ ซี ไอ เอส เอ็ม เขาบรรจุมวยไทยในกีฬาทหารโลกปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วย
โห ระดับโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านี้มาสะท้อนการยอมรับมวยไทยในเวทีนานาชาติ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากอิทธิพลของบัวขาวนี่แหละค่ะ
ฟังดูแล้วบทบาทเขามันยิ่งใหญ่กว่าแค่นักชกจริง ๆ นะครับ ทีนี้ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมาก ๆ มาดูสถิติกับเกียรติยศกันบ้าง ข้อมูลล่าสุดเนี่ยจาก True ไอ ดี สคหกสิบหก บัวขาวชกมา สามร้อย กว่าไฟท์ชนะ สองร้อยหกสิบ กว่า น็อกไป แปดสิบ กว่า แพ้แค่ ยี่สิบ กว่า เสมออีก สิบ กว่าครั้ง
โห สถิติโหดมาก
โหดมากครับ ตัวเลขอาจจะต่างกันนิดหน่อยตามแหล่งข้อมูลนะครับ แต่โดยรวมคือเหลือเชื่อจริง ๆ นอกจากแชมป์ เค วัน สอง สมัย ไทยไฟท์สองสมัยแล้ว แชมป์อื่นนี่เพียบเลยนะครับ ทั้งแชมป์ ดับเบิลยู เอ็ม ซี สภามวยไทยโลก แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยไดมอนด์ แล้วก็มีแชมป์ชูตบ็อกซิ่ง S Cup ที่ญี่ปุ่นปี สองพันสิบ อันนี้กติกาผสมผสมหน่อย มีจับทุ่มได้ด้วยนิด
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ค่ะกติกาแปลก
ๆ ใช่ครับ และเขาเป็นคนไทยคนแรกและคนเดียวที่ได้แชมป์นี้ด้วยนะ แสดงว่าปรับตัวเก่งมาก สู้ได้หมดทุกกติกาจริง
ไม่ใช่แค่เข็มขัดแชมป์นะคะ เกียรติยศอื่น ๆ ก็เยอะมาก เคยได้รับถ้วยพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วย ทั้งตอนได้แชมป์ไทยไฟท์แล้วก็รางวัลนักกีฬาอาชีพดีเด่น อันนี้คือเกียรติสูงสุดแล้ว แล้วด้านการศึกษาก็น่าทึ่งนะ ชกมวยมาตลอด แต่ก็เรียนจนได้ปริญญากิตติมศักดิ์หลายใบเลย ทั้งปโทวิทย์กีฬามเกษตร ปเอกยุทธศาสตร์ มรพสุรินทร์แล้วก็ปเอกจัดการการกีฬามรัตนบัณฑิต
ๆ โห ไม่ธรรมดาเลยครับ
ยังไม่หมดค่ะ เขายังรับราชการทหารด้วย ตอนนี้ยศร้อยเอก สังกัดหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน แล้วก็ไปฝึกหลักสูตรทหารมาอีกหลายหลักสูตรเลย พวกส่งทางอากาศอะไรพวกเนี้ย คือสุดยอดจริง ๆ ค่ะ ความมุ่งมั่นในหลาย ๆ ด้านเลย
ชีวิตส่วนตัวก็มีครอบครัวนะครับ มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อน้องมีตังหรือข้าวหอม แต่ที่หลายคนอาจจะแบบว้าว คือบทบาทอื่นอย่างเช่น เป็นนักแสดง
อ๋อ ใช่ ๆ เล่นหนังด้วย
เล่นเรื่องซามูไรอโยธยา แล้วก็เป็นพระเอกเลยนะ รับบทพระยาพิชัยดาบหักในทองดีฟันขาว และที่ผมก็เพิ่งรู้คือปี สองพันสิบสี่ เคยไปเล่นฟุตบอลอาชีพ ให้สโมสรอาร์แบล็ก เอฟ ซี
จริงเหรอคะอันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ <laughs> ทำหลายอย่างมาก
หลายอย่างจริง ๆ ครับ ไม่ธรรมดาเลย
แล้วอีกบทบาทที่น่าสนใจมาก ๆ ช่วงหลัง ๆ นี่คือการเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ทำค่ายมวยอย่างเดียว แต่จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเป็นกรรมการเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทเยอะมาก
ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
โหหลายอย่างเลยค่ะ มีทั้งฟิตเนส บจกบัญชาเมฆสปอร์ต เสื้อผ้า บจกบุญทัพคอร์ปอเรชั่น บริษัทจัดการแข่งขัน บจก Global All Star พวกเครื่องดื่ม อุปกรณ์มวย บจกมวยไทยมาสเตอร์ แล้วก็มีอาหารเสริมเครื่องสำอางด้วย บจกซูเปอร์เอ็กซ์ปอร์ต
โห ครบวงจรเลยนะครับเนี่ย มองในมุมธุรกิจนี่คือการต่อยอดชื่อเสียงในสนามได้แบบฉลาดมาก
ใช่เลยค่ะ เหมือนเขากำลังสร้าง ecosystem รอบๆ แบรนด์บัวขาวเลย แสดงให้เห็นวิสัยทัศน์ที่ไปไกลกว่าแค่การเป็นนักมวยกำลังสร้างอาณาจักรธุรกิจที่มั่นคงรองรับอนาคต เป็นโมเดลที่น่าสนใจให้นักกีฬารุ่นหลังๆ ได้ศึกษาเลยนะคะ
ๆ ฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว ต้องบอกว่าเส้นทางของบัวขาวบัญชาเมฆนี่ มันคือมหากาพย์จริง ๆ นะครับ จากเด็กต่างจังหวัด สู่แชมป์โลก สู่ไอคอน สู่ทูตวัฒนธรรม แล้วก็นักธุรกิจ โห สุดยอดมาก
สิ่งที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ ดิฉันว่ามันคือการผสมผสานที่ลงตัวจริง ๆ นะ ทั้งพรสวรรค์ ความแข็งแกร่งมาก ๆ ทั้งกายทั้งใจ วินัยที่เข้มข้นสุด ๆ แล้วก็หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเจออะไรหนัก ๆ ทั้งในและนอกสังเวียนเลย
ๆ มีคำพูดหนึ่งของบัวขาวที่ผมว่าสรุปตัวตนเขาได้ดี ที่บอกว่า ความสำเร็จไม่มีทางลัด มีแต่ความตั้งใจและความพยายาม
เรียบง่ายแต่จริงมากค่ะ
ใช่ครับ มันจริงมาก ๆ แล้วดูเหมือนเป้าหมายตอนนี้ของเขา มันไม่ใช่แค่ชนะในสนามแล้ว แต่คือการส่งต่อจิตวิญญาณ ส่งต่อศิลปะมวยไทยให้คนรุ่นต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ การสร้างค่าย การเป็นผู้จัดการทีม หรือการเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มวยไทยไปไกลระดับโลก มันคือการสร้างมรดกที่มันยั่งยืนกว่าแค่ชัยชนะของตัวเองนะคะ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจส่งท้ายนะคะว่า นอกเหนือจากชัยชนะบนสังเวียนแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ทำให้ตำนานอย่างบัวขาว ยังคงเป็นแรงบันดาลใจและมีความหมายต่อผู้คนมากมายมาจนถึงทุกวันนี้ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เขายังคงยิ่งใหญ่ ไม่ใช่แค่ในฐานะแชมป์แต่ในฐานะสัญลักษณ์บางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่านั้น เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ